โอเคค่ะ ต่อมาเนาะ มาเริ่มระบบต่อไปนั่นก็คือระบบ NFPA เนาะซึ่งจะใช้กันเยอะในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่ง NFPA เนี่ยย่อมาจากคำว่า National sorry National Fire Protection Association เนาะซึ่งมันก็ อยู่ในเอกสาร SDS เหมือนกันนะคะ อยู่ในเอกสาร SDS ซึ่งNFPA เนี่ยจะแตกต่างกับ GHS ตรงที่ มันบอกระดับความระดับปฏิกิริยาเป็นตัวเลขเนาะซึ่งพี่ก็ได้ระบุไว้แล้วตรงนี้นะคะ ก็คือความแรงเนี่ยจะขึ้นอยู่ กับตัวเลขที่ระบุเลยก็คือศูนย์เนี่ยจะ เบาที่สุดไปจนถึง สี่ที่แรงที่สุดนะคะ ก็คือจะแบบ มีความมีเลเวลนิดหนึ่ง มีเลเวลความรุนแรง ความแรงเนาะ โอเค ต่อมาเรามาดูกันที่สีแรกนะคะ สีแรกเนี่ยจะ เป็นสีของสุขภาพเนาะเป็นสีฟ้า ให้น้องนึกถึงว่าแบบ ให้น้องนึกถึงน้ำละกัน น้ำแบบ น้ำก็มีสีฟ้าเนาะแล้วถ้า น้ำเนี่ยถ้าน้องแบบ ลองเชื่อมโยงกันดีๆเนาะ มันก็คือน้ำอะ เอ่อ สำคัญต่อสำคัญต่อสุขภาพนะคะ อืม ซึ่งก็เป็นวิธีการจำอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือน้ำแล้วก็มาเชื่อมโยงบอกว่าแบบ น้ำมีความสำคัญต่อสุขภาพงั้นน้ำก็คือสุขภาพสีฟ้าก็คือสุขภาพเนาะอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็ เหมือนกับที่บอกไปตั้งแต่ต้นเลยนั่นก็คือมันจะมีเลเวลเลเวลศูนย์ถึงเลเวลสี่เนาะ ซึ่งสุขภาพเนี่ยก็ตามเลเวลความเบาจนถึงความแรงเลยก็คือศูนย์เนี่ยจะคือความปลอดภัยเนาะหนึ่งก็คืออันตรายน้อยหรือว่ามีการระคายเคืองหรือว่าแบบเป็นแพ้ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็สองเนี่ยก็คืออันตรายปานกลางสามก็คืออันตรายมากหรือว่าเป็นพิษ สี่นะคะก็คืออันตรายถึงตายเนาะก็คือระดับที่แรงที่สุดนะคะ โอเคต่อมาอย่างว่องไวเลยเนาะ ก็คือ สีแดงนะคะ ความไวไฟให้น้องนึกถึงเปลวไฟเนาะเปลวไฟก็เป็นสีแดงนะคะ เปลวไฟ แดง ประมาณนี้ อันนี้ พี่แนะนำว่ามันอันนี้เป็นเทคนิคที่พี่ใช้จำนะคะ แต่ว่า ถ้าแต่ละคนมีเทคนิคการจำเป็นของตัวเองหรือว่าแบบ คิดว่า ถ้าเปลี่ยนจากแบบมีเทคนิคการจำเป็นของตัวเองอะค่ะก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้พี่จะแชร์เทคนิคที่พี่ใช้จำเนาะอันนี้ก็คือ ไฮไลท์ก็เหมือนไม่ไฮไลท์ <laughs> โอเค ความไวไฟเนี่ยก็มี5เลเวลเหมือนกันก็คือมีศูนย์ถึงสี่นะคะ ซึ่งศูนย์เนี่ยก็คือแบบ เป็นสารที่ไม่มีการติดไฟเลย ส่วนหนึ่งเนี่ยมีจุดว่าไฟมากกว่าเก้าเอ้ยไม่ไม่ใช่ มีจุดว่าไฟมากกว่า200ฟาเรนไฮต์นะคะ ซึ่ง200ฟาเรนไฮต์เนี่ยเมื่อเทียบกับองศาเซลเซียสเนาะมันจะได้ 93 องศา นะคะ ให้น้องจดไปด้วยนะคะพี่เว้นที่ไว้ให้น้องจดเหมือนกัน สองเนี่ยมีจุดว่าไฟน้อยกว่า200ฟาเรนไฮต์หรือว่า น้อยกว่า 93 องศาเนาะ สามจุดว่าไฟน้อยกว่า100องศานะคะก็คือประมาณ 38 องศานะคะ สี่เนี่ยจุดว่าไฟน้อยกว่า 73ฟาเรนไฮต์เนาะนั่นก็คือถ้าเทียบกับองศาก็คือ 22 องศานะคะ อืม แล้วน้องงงหรือเปล่าว่าจุดว่าไฟเนี่ยคือจุดอะไรจุดว่าไฟก็คือ จุดที่ อ่า จุดที่สารสามารถติดไฟได้เนาะ สามารถ ติดไฟได้ ซึ่งถ้าเราสังเกตเนี่ย ยิ่งตัวเลขน้อยๆนะคะความรุนแรงมันก็จะยิ่งมากเนาะ อืมสี่เหลี่ยม ชุบ อู้ พี่เขียนตรงนี้แล้วกัน ยิ่ง ตัวเลข อุณหภูมินะคะอันนี้ จุดกับตัวทีเนาะพี่ขอย่อเป็นคำว่าอุณหภูมิแล้วกันนะ ยิ่งตัวเลขอุณหภูมิน้อย ยิ่งอันตราย อันนี้มันก็ค่อนข้าง make sense เลยเนาะ อย่างเช่น อย่างน้องมีสารชนิดหนึ่งที่มันสามารถติดไฟได้ ในอุณหภูมิห้องอย่างเช่นอุณหภูมิห้อง 25 องศาประมาณนี้ น้องคิดว่ามันอันตรายปะถ้า แบบ อยู่ในห้องอะมันก็สามารถติดไฟได้แล้วอะกับ มันมีสารชนิดหนึ่งที่มันสามารถติดไฟได้ที่อุณหภูมิ 90 องศาประมาณเนี้ย หมายความว่าถ้าน้องเอามาอยู่ที่อุณหภูมิห้องเนี่ย มันก็ไม่มีโอกาสติดไฟเพราะว่าอุณหภูมิห้องอย่างมากสุดก็อาจจะประมาณ 30-40 องศาเนาะก็คือไม่ถึง 90 แน่นอน นะคะ มันก็เลยทำให้แบบ ยิ่งอุณหภูมิน้อยเนี่ย คือสภาพอากาศ ที่เราอยู่เป็นประจำอะมันจะอุณหภูมิต่ำ แบบ normal อะ normal เราก็จะอยู่ที่ประมาณพี่ตีให้มากสุดถ้าเป็นประเทศไทยสมมติ 40 องศา ถึงประมาณไม่ต่ำกว่า 20อะประมาณนี้ เนาะ ซึ่งน้องเห็นปะ ตรงเนี้ย จุดว่าไฟมันอะจะ ตกอยู่ที่เลเวลสามกับสี่เนาะ อืม มันก็เลยมีความอันตรายประมาณนั้นนะคะ โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรแต่ว่าอยากจะให้น้องจำตัวเลขให้ได้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวพี่ลองทำเป็นตารางเผื่อจะ จำง่ายขึ้น โอเค ตรงนี้แล้วกัน อันนี้เลเวล ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ศูนย์เนี่ยให้น้องจำว่ามากกว่า 200ฟาเรนไฮต์ หรือว่า มากกว่า93 องศาเนาะ ส่วนหนึ่งจะน้อยกว่า200ฟาเรนไฮต์ หรือว่า 93 องศาเหมือนกันนะคะ สองเนี่ยจะ น้อยกว่า 100ฟาเรนไฮต์ หรือว่า 38 องศานะคะ สามจะน้อยกว่า พี่เขียนอ๋อไม่ใช่สิพี่เขียนตกนิดนึง ไม่ไม่ ศูนย์เนาะจะ ไม่ติดไฟไม่ติดไฟเลย หนึ่งก็คือจะมากกว่า 200 ฟาเรนไฮต์ หรือว่าประมาณ 93 องศา สองจะน้อยกว่า 200 ฟาเรนไฮต์ หรือว่า น้อยกว่า 93 องศา สามจะน้อยกว่า 100 ฟาเรนไฮต์ หรือว่า ประมาณ 38 องศา สี่จะน้อยกว่า เท่าไหร่น้อยกว่า 73 ฟาเรนไฮต์เนาะ หรือว่าประมาณ 22 องศานั่นเองนะคะ อืม ก็ถ้าจำเป็นตารางรูปแบบนี้นะคะ ก็ จะจำง่ายกว่าเนาะเพราะมันจะเห็นภาพได้ชัดกว่านะคะ โอเค ใช่ ก็จะเห็นว่ายิ่งตัวเลขต่ำลงเนี่ย200มา200อันนี้มากกว่า200อันนี้น้อยกว่า200อันนี้น้อยกว่า101น้อยกว่า73นะคะ มันก็จะตัวเลขลดน้อยลงไปเรื่อยๆเนาะ โอเค ต่อมาสีเหลือง การเกิด ปฏิกิริยาทางเคมีเนาะ ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรมากเลย ศูนย์มันก็คือเป็นสารที่เสถียร แล้วก็เกิดปฏิกิริยายากนะคะ อย่างเช่นพวกหมูแปะหรือว่าก๊าซเฉื่อยประมาณนี้นะคะ หนึ่งก็คือจะไม่เสถียรถ้าโดนความร้อน สองก็คือเกิดปฏิกิริยารุนแรงสาม ความร้อนบวกแรงดันทำให้เกิดการระเบิดนะคะ แล้วก็สี่เนี่ยที่แบบ อยู่เฉยๆก็สามารถระเบิดเองได้เลยประมาณนี้นะคะ ส่วนสีขาวสีขาวจะไม่ได้บอกถึงการเกิดปฏิกิริยานะคะ แต่ว่าจะบอก คุณสมบัติของสารหรือว่าความเฉพาะของสารนั่นเอง ก็จะบอกว่าสารเนี้ยเป็นกรดเป็นออกซิไดซ์หรือว่าเป็นเบสนะคะ W นี่ก็คือห้ามใช้กับน้ำเนาะให้น้องนึกถึงคำว่า water ที่แปลว่าน้ำเลย ถ้ามีการขีดค่าแบบนี้ก็ ประมาณว่าไม่ให้ใช้กับน้ำอะไรประมาณนี้เนาะ COR ก็คือ สารกัดกร่อนเนาะส่วนสัญลักษณ์นี้เราอาจจะเห็นกันบ่อยในทีวีเนาะก็คือสารกัมมันตรังสีนั่นเอง ใช่ แต่ว่าสีขาวเนี่ยไม่จำเป็นต้องให้มาทุกครั้งก็ได้นะคะ คือถ้าแบบเว้นว่างเป็นสีขาวไว้ก็ได้ สามารถเว้นว่างได้ เว้นว่างได้หรือว่า ไม่ให้มาก็ได้ โอเคประมาณนี้นะคะ สำหรับสัญลักษณ์ NFPA เนาะ ซึ่งพี่มี แบบฝึกหัดให้น้องทำสี่ข้อนะคะ แต่ว่าข้อแรกพี่จะ guideline ให้น้องก่อนเนาะ โอเค อันนี้พี่จะให้น้องบอกสมบัติของตัวเลขเนี่ย NFPA ที่พี่ให้นะคะ ซึ่งน้องอะสามารถเริ่มจากตัวไหนก่อนก็ได้ เนาะแต่ว่าพี่อยากให้มันเรียงกันสมมติน้องเริ่มจาก สองสีน้ำเงินตรงนี้ ก็อยากให้น้องเรียงไปนิดนึงแบบ เรียงไปสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีขาวประมาณนี้นะคะจะได้แบบ ไม่การสับสนเนาะแล้วก็การตกหล่นด้วย โอเคอย่าง พี่จะขอเริ่มที่สีฟ้าสีน้ำเงินตรงนี้ก่อนเนาะหมายเลขสองโอเคพี่ก็จะเขียนว่า สารนี้ มี สมบัติ นะคะ สองสีฟ้านั่นก็คือ อันตราย ปานกลาง อันตรายปานกลาง ไปสีแดงต่อเนาะสีแดงหมายเลขสาม นั่นก็คือ มีจุดว่าไฟ จำได้กันไหมเอ่ยไม่ติดไฟศูนย์หนึ่งก็คือมากกว่า200องศา สองก็คือน้อยกว่าสองเอ้ยหนึ่งน้อยหนึ่งมากกว่า200ฟาเรนไฮต์สอง น้อยกว่าสองร้อยฟาเรนไฮต์สามนั่นก็คือน้อยกว่าหนึ่งร้อยฟาเรนไฮต์นะคะ น้อยกว่าหนึ่งร้อยฟาเรนไฮต์ หรือว่าประมาณ ไม่ใช่38องศาเนาะ โอเค ต่อมาก็คือหนึ่งนะคะ เป็น ปฏิกิริยาทางเคมีเนาะ ก็คือ ไม่เสถียรถ้าโดนความร้อนเนาะ ไม่เสถียร ถ้าโดนความร้อน ส่วน สีขาวแสดงเป็นสัญลักษณ์ของ OX เนาะ ก็คือ ทั่วไปเลยนั่นคือ เป็นสารออกซิไดซ์นะคะ เป็นสารออกซิไดซ์ โอเค ข้อแรกเราก็จะได้ว่า สารนี้มีสมบัติอันตรายปานกลาง มีจุดวาบไฟน้อยกว่า 100 ฟาเรนไฮต์หรือว่า 38 องศาเซลเซียส ไม่เสถียรถ้าโดนความร้อนนะคะ แล้วก็เป็นสารออกซิไดซ์เนาะ อันนี้ก็ โอเค เดี๋ยวพี่ลองมาเช็คกันว่าถูกหรือเปล่า สารนี้มีสมบัติอันตรายปานกลาง โอเค ถูกเนาะหมายเลขสอง แล้วก็มีจุดวาบไฟน้อยกว่า 100 ฟาเรนไฮต์หมายเลขสามก็ถูกนะคะ ไม่เสถียรถ้าโดนความร้อนในปฏิกิริยาเกิดไหมเอ่ย ไม่เสถียรถ้าโดนความร้อนเนาะก็ถูกเหมือนกัน แล้วก็ OX ก็คือเป็นสารออกซิไดซ์ถูกไหมโอเคถูกนะคะ อันนี้เราก็จะบอก สมบัติของสารได้ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวพี่ขอเน้นอะไรตรงนี้นิดนึง ก็คือสัญลักษณ์ความเฉพาะตรงนี้เนี่ย คือไอ้ที่พี่ให้มาตรงเนี้ยค่ะ ที่เป็นตัวอย่างเนาะพี่อยากให้น้องจำได้นิดนึง จำนะคะ จำ แต่ว่าถ้ามีสัญลักษณ์แปลกๆหรือว่าแตกต่างไปจากนี้อะพี่เชื่อว่าเขาจะระบุมาว่ามันคืออะไรเนาะเพราะว่า อืม ถ้าเกินเกินนอกจากเนี้ยรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างเกินหลักสูตรนะคะ ใช่อันนี้ก็อยากให้น้องจำได้เนาะ โอเค แบบฝึกหัด เหลืออีกสามข้อเนาะอันนี้พี่ให้น้องไปทำต่อนะคะ ลอง นำจากตารางตรงนี้ข้างบนนะคะมาใส่เนาะหรือไม่ก็ถ้าใครจำได้แล้วเนี่ยก็ ลองไม่ดูตารางดูนะแล้วก็มาเขียนสมบัติได้เลยนะคะประมาณนี้แล้วก็คลิปต่อไปเดี๋ยวพี่จะเฉลยให้ฟังน้อง ฝากน้องๆทำกันหน่อยนะคะ